แวะสักหน่อยนึงนะคะทุกคน ไหนๆมาแล้ว โอ้นุชฝั่งลาวนะคะ
ก็จะบอกว่าฝรั่งรูปหล่อก็เลือกก็จะบอกว่ารูปหล่อแล้วเป็นตัวเอง
เนี่ยฝรั่ง handsome สวัสดีเพื่อนพี่น้องที่รักทุกท่านค่ะ EP นี้เราแวะที่อำเภอปากชมนะคะ บนเส้นทางเชียงคานสู่หนองคายค่ะ ลานประติมากรรมพญาอนันตรนาคาธิบดีถิ่นวิมานใต้น้ำตำนานนครหงส์อำเภอปากชมจังหวัดเลยนะคะทุกคน ลานประติมากรรมเนี่ยนะคะก็จะมีทางขึ้นไปชมวิวด้านบนด้วยนะคะ แต่ปรากฏว่าเขาหยุดให้บริการชั่วคราวค่ะ แฟนพี่ธนัทจอดรถตรงกลางเลยอะแทนที่จะได้วิวสวยๆนะอ่ะไม่เป็นไร ด้านบนของลานประติมากรรมก็จะมีพญาอนันตนาคาธิบดีนะคะ เป็นพญานาคเก้าเศียรค่ะ มุมนี้ก็สวยนะทุกคน เนี่ยค่ะ พาแวะชมเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเป็นเส้นทางที่จะไปหนองคายค่ะ เรามาจากเชียงคานนะคะ แล้วก็แวะมาเรื่อยๆ ตอนนี้ให้เราแวะเซเว่นกันด้วยนะ ให้แฟนทานแซนด์วิชในรถ แล้วพี่ธนัทก็เลยเดินออกมา จริงๆอะอยากขึ้นไปชมวิวอยู่ด้านบนนะ แต่คิดว่าคงขึ้นไปไม่ได้ล่ะ ดูเหมือนเขายังไม่เปิดให้บริการนะคะ คือไม่เปิดให้บริการหรือเปล่าพี่นัทไม่แน่ใจ เอาเป็นว่าก็ให้ชมพอหอมปากหอมคอนะคะ ประมาณนี้สวยค่ะ ด้านหลังพญานาคเมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็นแม่น้ำโขงนะคะ ลานประติมากรรมเมื่อสักครู่นี้อยู่ที่หาดเบี้ยอำเภอปากชมนะคะ เรากำลังเลาะไปที่ตลาดปากชมนะคะ ซึ่งหาดเบี้ยเนี้ยก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะคะ ที่มีจุดชมวิวสวยงามเลยทีเดียวค่ะ แวะสักหน่อยนึงนะคะทุกคน ไหนๆมาแล้ว แวะเรื่อยๆนะคะ พักขาคนขับรถด้วย เนี่ยค่ะ นี่ก็เป็นเส้นทางนะคะ ร่มรื่นนะคะเนี่ยค่ะริมโขง อำเภอปากชม อำเภอปากชม หาดปากชม อำเภอปากชมนะคะ เขาก็จะบอกว่าเลยไปลาว <laughs> แม่เข้าใจเขียนนะเลยไปลาว ก็ฝั่งโน้นเป็นฝั่งลาวนะคะทุกคน นู่นฝั่งโน้นนะเป็นฝั่งลาว เลยบอกว่าเลยไปลาว ปากชมนะคะ วิวสวยทีเดียว เนี่ยค่ะ ก็มีที่ให้คนนั่ง โอ้โห น่ากลัวจะลื่น โอ้โห น้ำไหลแรงมาก โอ้โห นั่น ดูสิคะ น้ำไหลแรงมากๆเลย แม่น้ำโขง โห เห็นแล้วเสียว มันก็เป็นฝั่งลาวนะคะทุกคน นี่ก็มีที่ให้นั่งพักผ่อนหย่อนใจ ฝั่งโน้นก็เป็นฝั่งลาว นู้นกับบ้านผู้คนนะคะ ติดอยู่ฝั่งโขงทั้งนั้นเลยค่ะ แต่อันนี้ฝั่งไทยนะคะ อันนี้น้ำไหลนะคะทุกคน นู่นน่ะไหลแรงมาก น้ำคงจะไหลมาจากภูเขาอะค่ะ
Oh, lady at market says there's something wrong with me.
Something wrong what?
At the markets, she had a bucket with frogs in it.
Did frog?
Frog, yeah, frog. And she was sitting there and she's pointing at and I went, frog, frog, frog. Yum, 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 yum. <laughs> And she started laughing and giggling.
<laughs> She laughed.
Yeah, she said, oh, he likes eating frog. <laughs> She was stirring me up because frog eat frog, see?
<laughs>
I said, oh, yeah, good, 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 good.
โอเค I come to look the frog. โอ้ นู่นฝั่งลาวนะคะทุกคน นู่นนะคะ นู่น บ้านละ คนลาวนะ นู่นนะคะทุกคน ฝั่งลาวค่ะ
The fishing pots.
Sorry?
Those little plastic bottles. They're on the line, there's a net underneath them.
อ๋อ
They're catching fish or prawns or something.
อ๋อ
Otherwise they'd be floating down the river.
อือฮึ
That's what we used to do.
โอเค Ooh, very big.
There's a river coming into feed this. That's why there's no water back there, but there's water here.
Yeah.
So all these little rivers come in, put the water back in here.
I think about 1 kilometer, right? You think?
Why? No, should I?
800, 500 meter.
500 maybe. Yeah.
อื
Water, so not much water coming.
ม นี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนลาวนะคะทุกคน ถ้าไม่มีฝนก็น่าจะดีเนี่ยมันแฉะไปหน่อยอะค่ะ เมื่อคืนฝนก็ตก สาธุ สาธุ อ๋อ ว่าเห็นกบอยู่แถวๆนี้ จะมาดูกบฝรั่ง อันนี้ตลาดปากชมนะคะ มีร้านก๋วยเตี๋ยวด้วย แว่ อืม อืม
Yeah, frog.
ย่า
Frog ภาษาอังกฤษแปลว่ากบ
ต้องอันนั้น โอ
แก้
ยบ่เป็นเราเนี่ย
เห็นแล้วก็รีบไปบอกมา มาดูกบ
จะมัวว่าควรเราละบ่
มาดูกบแกบอก พามาดูกบ
ตะกี้เฮเราเว้าไทยรู้จักภาษาไทย
อ๋อ
จะมัวว่าควร เออเกือบจะมัวว่าฝรั่งรูปหล่อก็เลือกเกือบจะมัวว่าอุ่นซี
He said, <laughs> she said you really handsome.
ว่าฝรั่งรูปหล่อแล้วเป็นพอแหง
น่ะฝรั่ง handsome <laughs> ขอบคุณค่ะ เออหนองคายค่ะหนองคายจ้ะ จ้า
Oh, dried fish. I thought Mum would really love that, but we'll take that back in the car. It's
อือหือ อืมนี่เป็นตลาดนะคะ คุยกับแม่ค้าสนุกดีค่ะ
Oh, here it is.
Dry fish.
Yep, Mum would love that, but I'm not taking it home because it'd stick the car out by the time I got home.
Yeah.
<laughs>
Yeah. แกบอกว่าซื้อให้แม่ดีไหม มันเป็นปลาเค็มนะเนาะ แต่มันก็จะใส่รสมันก็จะมีกลิ่นนิดนึงอ่ะ โอเค นี่ก็ร้านอาหารนะคะ ตลาดปากชม อันนู้นก็เป็นผลไม้ค่ะ ทางโน้น แล้วก็นู่นปั๊มน้ำมันนะคะ นี่ก็มีของขายเยอะอยู่ ทางโน้นก็จะเป็นศาลาประชาคมนู่นที่มาเมื่อกี้เนี้ย ที่มีศาลานาคราชนั่นแหละค่ะ เอาละค่ะ อันนี้ก็แวะมาอีกที่หนึ่งแล้วนะคะ ถ้าคลิปยาวเกินไปก็จะตัดท่อนต่อท่อนแล้วล่ะ เนี่ยค่ะ ที่เราไปถ่ายพระเมื่อสักครู่นี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ ขอให้มีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ